นี่ติ๊ด ติ๊ดอย่าเพิ่งเครียดเลยนะ พี่ว่าเนี่ยติ๊ดน่าจะไปลองง้อโซ่อีกสักทีบางทีโซ่เขาอาจจะหายโกรธติ๊ดก็ได้นะ
อืมใช่พี่ว่าพระอาทิตย์ก็พูดถูกนะโถผู้หญิงโกรธง่ายอาจจะหายเร็วแต่เวลาโกรธนี่อาจจะรุนแรงหน่อยพี่ขอนอนยันยืนยันตามประสบการณ์ของพี่ได้
พี่รู้ไหมครับ ว่าคนที่เป็นแฟนใหม่ของโซ่ เพื่อนผมเอง
เพื่อนติ๊ดเอง
ใช่ เขาเป็นเพื่อนสนิทกับผมตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วครับ ตอนที่ผมอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ผมแพ้มันตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องกีฬา แม้กระทั่งเรื่องผู้หญิง มันชนะผมทุกอย่างพี่ แต่ผมก็รักมันนะ แต่ผมก็แอบอิจฉามันนะพี่ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับมัน แล้วผมจะเอาโซ่ขึ้นมาได้ไงครับพี่หัด แต่ผมว่ามันอาจจะดีกับโซ่ก็ได้นะครับ ที่ โซ่เขาเจอคนที่ ดีกว่าแล้วก็พร้อมมาผม
นี่ติ๊ด ติ๊ดจะไม่สู้เพื่อคนที่ติ๊ดรักเลยเหรอ
ใช่ ลูกผู้ชายฆ่าได้แต่หยามไม่ได้นะเว้ยนี่ไม่คิดจะสู้เพื่อนคนนี้เลยเหรอฮะ
จะเอาอะไรไปสู้มันนะครับพี่
ไม่เห็นจะยากเลยเพราะว่าเรื่องนั้นให้พวกเราจัดการดีกว่า
เพราะเรื่องสมานฉันท์ทำให้คนดีกันพวกเราสามคนเนี่ย ถนัดนะ
ถูกต้องแล้วเรื่องของติ๊ดอะพวกเราก็รู้หมดแล้วนี่สองคนนั้นนะเขาไปจูจีกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่พี่เจ้า
ว่าก็ว่านะลูกผู้ชายเหมือนกันมันยอมไม่ได้เว้ยติ๊ด
ครับผม
โอ้โห เยี่ยมมากเลยพวกแกฉันดูพวกแกผิดมาตลอดอย่างนี้สิลูกผู้ชายตัวจริง
เป็นความจริงเลยทีเดียวพี่ฮัท อยากจะบอกไว้ก่อนเป้าหมายมีไว้พุ่งชนแล้วก็ลูกผู้ชายอย่างพวกเราไม่ทำงานฟรีแน่นอน
อุตส่าห์หลุดปากชม ไอ้สามตัวคาน
ใช่
ติ๊ด ตกลงสนใจไหม ให้พวกพี่สองคนช่วยไหมช่วยไหม
เอาเปล่า
ติ๊ดรักโซ่ไหม เพราะฉะนั้นติ๊ดต้องพิสูจน์ให้โซ่รู้ว่าติ๊ดรักโซ่ ติ๊ดต้องเอาชนะใจโซ่ให้ได้
งั้นผมจะทำให้โซ่รู้ว่าผม รักโซ่มากแค่ไหน
แต่ก่อนอื่นพวกพี่ขอเก็บเงินก่อนนะ
พี่วาทิตครับ
อืม
ผมขอยืมตังค์ได้ไหมครับ
เผ็ดได้ไหมอ่ะแล้วกินเผ็ด อุ้ยได้เยอะขอแล้วกันนะ
ได้เลย ป้อน
บุยบุยนี่พวกข้าอยู่กลัวแล้วสิ
ไปคะเดี๋ยวป้อนนะคะ
ขอบคุณครับ โซ่ด้วยแล้วกัน
อืมอร่อยจังเลยอะค่ะ
น้ำเชื่อมมันเยอะแค่ แค่นี้ถือว่าเขาอ่อนเลยนะเฮ้ยป๊อตมาโอ้โห
เห็นกับตามันเจ็บ เหมือนโดนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
โอ้ยโอ้ย จะลุกไหมเนี่ยนี่ ถ้าเองไม่ลุกนะ ข้าเนี่ยจะแทงเองหลังเลย
เออ
เอาไม่เอาสู้ที่
ติ๊ด ติ๊ด มีอะไรหรือเปล่า
สภาพเนี่ยมันเหมือนคนขี้แพ้เลยนะ
ที่ฉันมาวันนี้ ฉันจะมาท้านายแข่ง หัวเราะ
ท้าฉันแข่ง นี่นายจำไม่ได้เหรอว่านายไม่เคยชนะอะไรฉันเลย นายลืมไปหรือเปล่า
ไม่ต้องมองสองหูเลย
จำได้ แต่วันนี้ฉันจะมาชนะนาย
เยี่ยม
ติ๊ด ถึงติ๊ดจะชนะเป้เนี่ยนะ ซ่อก็คงไม่กลับไปเป็นแฟนกับติ๊ดหรอก
ติ๊ดแค่อยากจะทำให้โซ่ประทับใจในตัวติ๊ดอะ ให้โซ่จำไว้ ว่าครั้งหนึ่ง ติ๊ดก็เคยสู้เพื่อโซ่เพื่ออยากจะให้โซ่กลับคืนมา ส่วนโซ่จะกลับมาเป็นแฟนติ๊ดหรือเปล่าเนี่ย ติ๊ดไม่บังคับ แล้วแต่โซ่
ก็เอาดิ หนุกดี แต่ว่านายอะจะแข่งอะไร
ห้า
นี่
ต่อไปเกมแรกก็คือ เลขคณิตคิดเร็ว
กติกาง่ายๆนะครับเราจะบอกคู่อริบอกโจทย์
บอกโจทย์เหมือนกันนะครับ
ผัดกันตอบเข้าใจไหมครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มทิศ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่สองถูกต้องครับเย้ เป้ สามร้อยสี่สิบสองบวกแปดร้อยเก้าสิบเท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง
เฮ้ย โอ้ ทิศ สองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ สี่ถูกต้อง เป้ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยบวกสามล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบสามเท่ากับเท่าไหร่
สี่ล้านแปดแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสาม
เฮ้ยโอ้ เฮ้ย เฮ้ย ฝั่งนี้ ติ๊ด สี่บวกสี่เท่ากับเท่าไหร่หกถูกต้อง
สี่บวกสี่อะไรเท่ากับหกใช่สี่บวกสี่ต้องเท่ากับเก้าสิ อะไรเออแปดใช่
เอ็งข้ามสามสามนะ มันไม่ตอบ บ้าสี่บวกสามบวกสามสี่บวกสี่
ที่แกเหมือนกันสี่บวกสี่ยังตอบผิดเลย
เอ้าพี่ก็ผมไม่ได้ฟังโจทย์ตอบตามที่เตรียมไว้ไง
คิดถูกแล้วเหรอพวกนี้มาช่วย
ผิดตั้งแต่คิดแล้ว น่าจะเอาเงินที่ให้พวกมันให้พี่ยืมไปเที่ยวดีกว่า
อุ้ย ยังไม่เลิกอีกเหรอพี่
นี่ สืบก็แพ้อยู่ดีอ่ะพอใจยัง เออเป้
ชาลอน นี่มันแค่เกมแรกนะโซ่เกมต่อไปต้องวัดด้วยพละกำลังใครแข็งแรงกว่าคนนั้นคือผู้ชนะเกมนี้ก็คืองัดข้อสถานแผ่นดิน
โอ้
ไอ้หน้าแบนเลย ไปสักไกลเชียว
พวกฉันจะไปแข่งบอลชิงเงินรางวัลสามหมื่นบาท
ถ้าไม่รังเกียจผมช่วยสอนให้ไหมครับ
เอามาเฮฮาหน้าซอย